เยอะจัด
คุณท็อปเราก็พูดเสียงดังนิดนึง
ครับผมได้ครับ
คุณท็อปไม่พูดเลยเหรอเรื่องความรักไม่พูดเลยเหรอ กรุบกริบไหมกรุบกริบมัน feel ขำๆอยู่แล้ว
ก็
เนอะ
ผมก็วัยรุ่นปกติมีความรักบ้าง
เออฉันก็อยากมีเหมือนกัน
แค่นั้นแหละครับพี่
เนาะเนาะเนาะ feel เอาไป
มาเข้าเรื่องนะ เป็นหนุ่มข้างรัก
เออ
อืมถือว่าจริงๆก็เป็นอะไรที่ไม่ได้ทำมานานแล้วอะครับพี่ก็ถือว่าแบบพอได้ทำแล้วมันก็
สบายใจ
ตื่นเต้นที่จะได้ทำอะไรเงี้ยแบบอยากให้มันเต็มที่เพราะว่าถ้ามองผมนะยังไงก็แบบเป็นคนที่ทำอะไรแบบนี้ไม่ได้แน่นอนอะไรเงี้ย
เออ เออ
ก็
มัน feel เขินไหมการลงแบบลงรูปแฟนมันเขินเขินไหมฮะ
มันเขินไหมเออ
ครับก็เขินอยู่ครับ
เออเวลาคนเขาเข้ามาแซวอะไรอย่างเงี้ยแบบอุ้ยแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกไงบ้าง
อ๋อคนเข้ามาแซวผมคิดว่า มันเป็นแค่ความรู้สึกที่ผมมอบให้แบบเบียร์มากกว่าครับที่เหลือ เรื่องอื่นก็แล้วแต่เขาจะมองอะครับเขายินดีผมก็ขอบคุณ
เออ
กับ
ที่
ถามนิดนึง
ได้เห็น
ไปปิ๊งกันยังไงเมื่อไหร่ยังไงเล่าสิ
โอ้โห
ผมก็ปกติผมก็ชวนไปกินข้าว
เออ
ชวนไปดูหนังฟังเพลงอะไรปกตินะครับ
เออเออ มันจะไปเจอ step กันตอนไหน
ใช่จริงๆเราคุยกันน้อยมากเลยนะครับคุยกันในแชทอะไรเงี้ยแบบเพราะว่า เขาเองก็คุยไปแบบ ทีละคนอะไรเงี้ย ผมก็แบบว่า
เอาใหม่
เราเป็นชอยเราเป็นตัวเลือก
เอาใหม่สิ เอาใหม่สิ
ยังไงลูก
เอาใหม่สิยังไงนะ
คุยทีละคนยังไงนะ
แบบ เขาก็
ก็ฮอตก็ฮอต
ไม่เขาไม่ได้คุยมาทุกบ่อยๆอะไรเงี้ยครับใช่เขาหายไปเป็นพักๆอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
เราก็เพิ่งได้มีช่วงที่คุยกัน
เออ
มากขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่
แชทคือแชทเราหนักหนักเลยไม่เขาไม่ค่อยตอบเราอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็ผมก็เป็นสายลอยเหมือนกันนะพี่ก็
โอ้
เฮ้ย
แบบว่าอาจตอบคุยบ้างพอเขาไม่ตอบก็ผมก็ไม่ได้ตอบอะไรเหมือนกัน
เออ
ตอนเขาตอบมาเรารู้สึกยังไงเรากรี๊ดไหม
เออ
ไม่ครับไม่ขนาดนั้น
เออเราแบบเราดีใจ
ผมเพิ่งรู้จักเขาผมคิดว่าที่ผมชอบเขามากขึ้นอ่ะเพราะผมรู้จักเขามากขึ้นมากกว่า
เออ อ่า
มันไม่ใช่เพราะว่าแบบผมชอบเขาอยู่แล้ว
เคยถามไหม
ที่ทำให้ชอบเขามากขึ้นนี่คืออะไรอะคะ
ก็ชอบที่นิสัยหรืออะไรผมคิดว่าถ้าผมเจอกับเขาก่อนหน้านี้ผมอาจจะไม่ได้ชอบเขาเท่านี้ก็ได้
ได้ถามเขาไหมเขาใจอ่อนให้เราตอนยังไงบ้างใจอ่อนตอนใจเขาใจอ่อนให้เราตอนไหน
อะไรครับ
ให้เขา
เป็นชนะใจอะไร
ใจอ่อน
อะไรที่ทำให้เราชนะใจ
เออ
ผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่าผมเป็นคนพูดตรงๆครับ
อืม
ผมคิดว่าผมทำอะไรแย่หรือทำอะไรที่ดีผมก็ไม่ค่อยจะโกหกหรือไม่ค่อยจะปิดบัง
ไม่ใช่
เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า
เออ
ผมเชื่อที่ผมเป็นแบบนั้นไงแล้วถ้าเขาชอบผมมาแสดงว่าก็ถือว่าแบบสิ่งที่ผมคิดอาจจะเป็นเรื่องที่ดี
แล้ววันนี้เขามาด้วยนี่ใช่ปะ
เป็นกำลังใจเหรอ
ใช่เขาก็มาเป็นกำลังใจให้ครับ
เออ
อันนี้รักเป็นแฟนกันกี่เดือนแล้วอะคะ
ครับ
เป็นแฟนกันกี่เดือนแล้ว
ผมไม่นานเองครับผมก็เพิ่งขอเป็นแฟนไม่นาน
มีคนบอกว่าเธอพอเปิดปุ๊บเธอคลั่งรักมากเธอว่าไงบ้าง
ก็เป็นปกตินะแค่เพราะว่าผมเป็นคนมีชื่อเสียงหรือเปล่าอะไรมันก็เลยแบบว่าใช่คนก็เลยเห็นไปในแนวทางนั้นว่าแบบเอ้ยเราแต่จริงๆมันเป็นเรื่องปกติมากผมคิดว่าที่ผมแสดงออกถึงความรักเร็วเพราะว่า
เออ เออ
เออ
ผมอ่ะ ไม่ได้ทำมานานแล้วผมคิดว่าถ้าเจอคนที่ใช่อ่ะ
เออ
เต็มที่เลย
ถ้ามันคลิกเราก็เต็มที่ไปเลยดีกว่า
แล้วท็อปทำ เอออกหักเป็นกระนาวเลยนะ
เออก็ใช่อ่ะพี่แต่ผมยังแบบว่ายังเด็กอยู่ผมอยากเรียนรู้ความรักตั้งแต่ยังเด็กอ่ะพี่
เออ
อ่าตอบดี
เออ
กับคนที่มาบอกว่าแบบฉันอกหักแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกอะไรเขาไหมคะ
อยากจะบอกอะไรพวกเขาบ้าง
เขา
สาว
บอกว่าผมเชื่อว่า ถ้าแบบว่าเรื่องความรักถ้าแบบว่า คนที่อกหักถ้าเกิดว่าเขารักผมมากๆผมเชื่อว่าความรักดีๆของเขาอ่ะจะทำให้เขาได้เจอคนที่ดีของเขา
โอ้
ๆเอออย่างเหมือนเราที่วันนี้เจอเบียร์แล้ว
แน่นอน เออประมาณนั้นเลยครับ
เอาไปเลย
อย่างเบียร์เขาเซ็กซี่อ่ะเราห่วงตรงนี้ไหม
ไปเรื่องคุณได้แล้วยัง
โอ้เซ็กซี่ผมก็ห่วงครับผมเป็นห่วง
อืม
ผมก็
ห่วงกับห่วงใกล้กันนะคะ
ใกล้ๆผม
เดี๋ยวนะพูดดีๆนะ
ไม่ถึงกับห่วงมากครับไม่ถึงกับว่าเฮ้ยห้ามทำอะไรไม่ได้ผมคิดว่าเซ็กซี่แต่ผมก็เป็นห่วงเพราะว่าแบบผู้ชายอะนะเวลาเขามองอะไรเงี้ยผมก็แต่ผมก็ชอบดูด้วยเหมือนกันผมว่าอะไรไม่ได้
เออ เออเออ เออ กลับกันล่ะกลับกันล่ะท็อปเราก็ฮอตนะเวลาไปออกทัวร์คอนเสิร์ตเรา
เออเราก็ถอด
ใช่เพราะ
ก็ถอดตรงถอด
เสื้อ
ผมคิดเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เราเองก็เซ็กซี่ได้เหมือนกันผู้หญิงผู้ชายใครๆก็เซ็กซี่ได้ครับมันไม่เรื่องใช่เรื่องไม่ผิด
เสื้อ เออ เออเออ ไม่ reaction กับเขาเวลาเราไปออกทัวร์เป็นไปแบบ โชว์บนเวทีอะไรเงี้ย
โอ้เขาก็คงไม่ได้มาห้ามหรือมาห่วงอะไรหรอกครับเขาก็รู้ต่างคนก็ต่างทำงานต่างเต็มที่ในความเป็นตัวเองครับใช่
เออเออ อ่า
แล้วที่เรามีห้ามเขาให้เซ็กซี่น้อยลงหรือ
อย่างรูปเซ็กซี่ที่เขาลงอะไรเงี้ยเราต้องสแกนก่อนไหม
ไม่ครับไม่
เออ
ผมก็ช่วยดูว่าเอ้ยมัน
โอเคไหม
ผมคิดว่าเซ็กซี่ไม่เท่าไหร่แต่ถ้ามันไม่เท่หรือมันไม่สวยนะผมก็จะห้าม
อ่า
เอ อแสดงว่าอนุญาตแต่ว่าต้องมีสไตล์
ใช่ใช่ใช่ก็ต้องให้มันดูดีขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
เออ เออ อ่ะล่าสุดมีคนบอกว่าเราหน้าเหมือนครูเต้ยเลยยังไงเราจะชี้แจง
เป็นสีสันข่าวมากตอนนั้น
เรื่องนี้อย่างไรไหนเล่าสิ
จังหวะแรกที่เห็นเป็นยังไง
ผมทำอะไรไม่ได้จริงๆแค่มันจะเหมือนหรือมันจะคล้ายผมจริงๆไม่อยากให้คนอื่นมาโดนพาดพิงอะไรแบบนี้เลยครับเพราะว่าจริงๆมันแบบเดี๋ยวพอมันมีเรื่องมาพาดพิงเดี๋ยวเขาก็มาเปรียบเทียบอะไรกันผมแบบไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นนะ
เออ อ่า อ่าอ่าอ่า เออ อ่ะแต่เราก็บอกเราจะออกซิงเกิลสองอยู่นะ
อ๋อแล้วเป็นการแซวเล่นๆแต่ก็แอบทักครูเต้ยไปแล้วครับ
เราคุยกันว่าไงทักคุยกันว่าไง
<laughs> คุยกันว่าแบบเดี๋ยวอาจจะมีซิงเกิลด้วยสักเพลงนะครับครูเต้ย
เอ อไม่ใช่
featuring สักหนึ่งเพลงนะ
<laughs> ครับ
ครูเต้ยว่าไงเขาตอบ
จริงๆเราเคยเจอคุณเต้ยไหม
ยังไม่เคยเจอเลยครับแต่ว่าก็ทักไปใน DM ครับคุยกัน
เออ
ครูเต้ยสนใจรับไหมสักเพลงหนึ่ง
โอ้เขาสนใจเขาบอกว่าได้เลยอะไรเงี้ยครับผมว่าเดี๋ยวให้มันเป็นความลับไปดีกว่าครับผม
เออ
ส่วนตัวเราว่าเราหน้าเหมือนเขาไหม
ส่วนตัวเหรอครับผม
เวลาเราส่องกระจกเราว่าเราหน้าเหมือนเขาไหม
ผมคิดว่าก็คล้ายนะเพราะว่าหน้าผมมันเรียวอะไรเงี้ยแต่ผมว่าจะแบบอาจจะแบบว่าไม่ได้คมเท่าครูเต้ยอะไรเงี้ย
เออ
เออ
หรือแบบว่า ปากผมก็จะเบิร์นๆนิดนึง
<laughs>
แสดงว่าเราเห็นรูปที่ออกมาเปรียบเทียบใช่ไหม
ตอบลูก
ใช่จริงๆคนหน้าคล้ายผมเยอะมากเลยนะเวลามีไปคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับคนก็จะแบบว่าเอ้ยเนี่ยพี่หน้าเหมือนคล้ายผมเลย
เออ
อ๋อ
ข้าหน้าคล้ายเพื่อนผมเลยอะไรเงี้ยครับ
เออ
ก็แบบเอ้ยมันเป็นเรื่องปกติหน้าผมโหลอะนะ
เออ หน้าตาอัด
เออแต่ก่อนหน้านี้ไม่โดนแต่ก่อนหน้านี้ไม่โดนทักผิดอะไรอย่างงี้นะ
ไม่
ไม่เคยโดนแต่เห็นชัดๆตอนเขามาเทียบกันเนี่ยเนาะ
ค่อยโดนครับไม่โดน ก็คล้ายครับแต่ว่าผมก็เป็นผมแหละแล้ว ก็อย่างที่ผมพิมพ์ไปใน IG อะครับบอกว่าถ้าเกิดว่ารู้จักตัวตนผมก็อาจจะมองเห็นผมไม่เหมือนใครเลยก็ได้อะไรเงี้ยครับ
มันจะมีเพลงไงด้วยชื่อเพลงใหม่นะหน้าไอ้คล้ายเขา
อ๋อนะผมพิมพ์เล่นๆครับแต่อาจจะมีจริงไง
อ๋อ
ได้ครับ
<laughs> พิมพ์
ได้ใครเขา
เออ
แต่ผมก็สนใจเหมือนกันอย่าว่าแต่ครูเต้ยเลย
อ่ะเดี๋ยวรอโปรเจกต์พิเศษ
featuring กันไหมแบบทำด้วยกัน
<laughs> ครับ ถ้ามีโอกาสผมก็ทำแน่นอนแต่เราขอเวลาเขียนหน่อยครับขอ inspiration ก่อนจากเรื่องนี้
เออ เออ เออมีไปไหนตอนนี้มีคนเคยทักไหมว่าเป็นครูเต้ย
โอเคไหม
ไม่มีครับไม่ค่อยมี
เดินห้างอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเนาะ
ใช่ครับ
เออ
โอเคไหม
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับท็อปอยู่
ขอบคุณครับ
พี่ท็อป insert ก่อนลูก
ก่อน